สวัสดีครับผมจะเจอกันวันพฤหัสอีกแล้วครับวันที่สองกรกฎาคมนะครับผมในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นข้าวกับข้าวกันนะเพราะผม อ่าครับมา เดี๋ยวผมเราจะค้นคิดมาจากศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานผสมผสานกับการจับยามสามตาหรือยามนาฬิกาหรือยามอัฐการ แล้วให้แปรเปลี่ยนเป็น สี่ดวงดาวในวันพฤหัสที่สองกรกฎาคมนี้นะครับเราจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นตัวเลขจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินจับเป็นจับเงินให้แปรเปลี่ยนเป็นข้าวข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับมีสี่ดวงดาวในวันพฤหัสนี้ก็คือดาว พระเกตนะครับ นี่คือเลขเก้านะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับ ควบคู่กันมาตามต่อก็คือดาว พุธ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ สี่ดวงดาวดวงนี้นะครับจับคู่สลับไฟกันหรือจับสามตัวลองเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับผมท่านใดที่สนใจในศาสตร์ตัวเลขนะครับ ผมมีไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สามนะครับหก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับนี่คือเบอร์ไลน์ส่วนตัวของผมหรือไม่ก็ ลิงก์ ไลน์กลุ่มนะครับของสถาบันก็จะมีแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านใดที่อยากจะชื่นชอบนะครับเข้ามาแอดไลน์ส่วนตัวหรือเข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะครับผม เราไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีคิดค่าใช้จ่ายในดิ้นในที่การเข้าร่วมกลุ่มกันนะครับผมและท่านใดที่ติดตามชมช่วยกันกดถูกใจช่วยแชร์กดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราด้วยนะครับวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิขออวยพรท่านจงประสบแต่โชคดีนะครับผมสวัสดีครับผม